สวัสดีครับ วิดีโอนี้ยินดีเสนอ วิธีผูกวัตถุสิ่งของสำหรับแขวนหรือยึดไว้ลักษณะนี้ โดยใช้ห่วงเชือกในการผูกยึดนะซึ่งเป็นประโยชน์ในการที่เราจะนำวัตถุสิ่งของแขวนไว้หรือสำหรับหิ้ว หรือว่ายกขึ้นไปที่สูงหรือหย่อนลงมาข้างล่าง วิธีนี้จะใช้ประโยชน์ได้หลากหลายนั่นเอง วิธีทำถ้าพร้อมแล้วเรามารับชมและเรียนรู้ไปด้วยกันเลยครับ เห็นไหมครับเราเตรียมห่วงเชือก ความยาวของห่วงเชือกก็ขึ้นอยู่กับเราต้องการ แต่ในวิดีโอนี้เนี่ยเราจะสมมติไว้ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะพับห่วงไขว้ห่วงเชือกแบบนี้นะเป็นหูแบบนี้นะเพื่อที่จะนำสิ่งที่เราจะแขวนนะมาวางเป็นลักษณะนี้นะครับ ได้แบบนี้แล้ว เราก็เอาห่วงเชือกข้างบนเนี่ยนะครับ สอดเข้ามาแบบนี้ สอดเข้าไปที่ห่วงที่เราพับเอาไว้เนี่ยได้แบบนี้ แล้วเอาห่วงเชือกครอบขึ้นข้างบนกับวัตถุสิ่งของไขว้ไปอีกไปข้างบนอีกรอบหนึ่งได้แบบนี้นะหลังจากนั้นเราจะเอาห่วงเชือกเนี่ยนะครับดึงออกมาเป็นหูซ้ายขวาเช่นเดียวกัน ได้แบบนี้เห็นไหมครับเมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็ดึงจัดเข้าที่เลยเห็นไหมครับง่ายๆแล้วเราก็หาคาราบิเนอร์หรืออะไรก็ได้มาคล้องเกี่ยวยึดเอาไว้เป็นลักษณะนี้ได้แล้วท่านสามารถนำฝึกทำแล้วก็ทำให้เกิดทักษะแล้วก็ใช้ในประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้สำหรับวิธีผูกเชือกสำหรับแขวนวัตถุสิ่งของหรือสิ่งที่เราต้องการแขวนได้อย่างมากมาย ขอบคุณที่รับชม หากวิดีโอนี้มีประโยชน์ ฝากกดถูกใจ กดติดตาม กดแชร์ หรือคอมเมนต์มาเพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอในครั้งต่อไป สำหรับวิดีโอนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ